ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมผู้ดูผู้ติดตามมา ดูผักปลูกผักกันนะครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกร เสร็จจากการทำนานะครับ ก็รอการเก็บเกี่ยวอยู่นะครับ บางแปลงนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเก็บเกี่ยวกันนะครับข้าวกำลังออกนะครับแถวบ้านผมนะครับ อันนี้ก็เป็นอาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เพื่อหารายได้จากการทำนานะครับ จากการทำนา ก็มาปลูกผักตามฤดูกาลนะครับ ท่านผู้ชม ก็ปลูกแล้วนะครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกร ก็ได้ปลูกไปแล้วนะครับ ก็เป็นบางส่วนนะครับท่านผู้ชม เป็นบางส่วน ก็ไล่ปลูกไปนะครับ เนี่ย เตรียมร่องไว้หมดแล้วนะครับ ปลูกไม่ทันก็ไล่ปลูกไปทีละ สี่ห้าร่องทีละเท่าที่ปลูกคันนะครับ ก็ปลูกแต่เฉพาะตอนเย็นนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็อากาศครึ้มนะครึ้มครึ้มมาสองสามวันแล้วนะครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกร เมื่อคืนก็ฝนตกมานิดนึงนะครับ ก็กลัวว่าฝนจะตกมา <laughs> ช่วงลอยกระทงนี่แย่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ว่าจะปลูกคันเสร็จหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ ก็บางที่บางแห่งก็จัด งานลอยกระทงกันแล้วนะครับ นี่ก็ มาดูกันนะครับ ปลูกผัก อีกไม่นานเกินรอนะครับท่านผู้ชม จากนี้ไปก็ ประมาณหกสิบวันนะครับกระหล่ำปีเนี่ยประมาณหกสิบวันถึง ถึงจะได้ตัดนะครับท่านผู้ชม อายุนานหน่อยนะครับ ปกติแล้วถ้ารวมทั้ง ตอนเป็นก้าอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ก็ตั้งแต่ที่เราเพาะเมล็ดมาเลยเนี่ยก็ประมาณเก้าสิบวันนะครับ ก็นานเหมือนกันนะครับ นานนาน ที่หากที่อายุยาวที่สุดก็เท่าที่ผมเคยปลูกมาก็คือ กระหล่ำปีนะครับกระหล่ำดอกก็แค่สี่สิบห้าวันนะครับ ท่านผู้ชม กระหล่ำดอกเนี่ยสี่สิบห้าวัน ถ้ารวมทั้งคิดเอาทั้ง ตอนเราเพาะกล้านะครับ ตอนเราเพาะกล้าด้วยเนี่ยก็ ก็สี่สิบห้าวันก็เพาะกล้าอีกหนึ่งเดือนก็เจ็ดสิบห้าวันนะครับอันนี้อายุเจ็ดสิบห้าวันเองนะครับ ก็ได้ ตัดละนะครับอันนี้ก็หาท่านผู้ชมมาดูกันนะครับ มาดูมาชม เผื่อว่าใครอยากเห็นแล้วเผื่อทำเป็นอาชีพเสริมนะครับ เผื่อเป็นอาชีพเสริม เนื่องจาก เราเสร็จจากการทำไร่ทำนามาว่างนะครับ ก็ ตอนนี้ให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ ผักหวานผมผมยังไม่ผมยังไม่ได้ ทำนะครับ ผมยังไม่ได้หว่านเพราะยังยังยังทำไม่ทันนะครับ เอาไว้โอกาสหน้า เดี๋ยวผม จะหาท่านผู้ชมมาดูมาชมกันนะครับ ฤดูการปลูกผักนะครับ อันนี้ก็ เสร็จจากทำนานะครับ เสร็จจากทำนา แล้วก็มาปลูกผักนะครับ ก็รอการเก็บเกี่ยวข้าวอยู่ ก็เป็นสร้างรายได้ เป็น ช่องทาง อาชีพเสริมอีกหนึ่งอย่างนะครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกร การทำเกษตรเนี่ยมันไม่มีวันหยุดนะครับนอกเราจะหยุดเองนะครับ อันนี้ก็กล้ากระหล่ำปีนะครับท่านผู้ชม กล้ากระหล่ำปี นี่ก็กล้าพริกนะครับ กล้าพริกสวยๆเลยนะครับ ที่เห็นอย่างเล็กอยู่นี่ก็คือกล้า กระหล่ำดอกนะครับกระหล่ำดอก นี่ก็คือผักกาดขาวปีนะครับผักกาดขาวปี หรือผักลุยนะครับชาวบ้านเราก็เรียกว่าผักกาดขาวปีหรือผักลุยนะครับท่านผู้ชม ก็ปลูกหลายๆอย่างนะครับปลูกหลายๆอย่าง ไม่ได้ปลูกอย่างเดียวนะครับอันนี้เฉพาะผักปลูกนะครับท่านผู้ชม ก็รอระหว่างการเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ เก็บเกี่ยวเสร็จก็หลังปีใหม่ก็กลับไปทำนาปังเหมือนเดิมนะครับ ครับทีนี้ก็มาดูที่นะครับเตรียมที่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ จะปลูกแล้วนะครับก็ปลูกวันนี้นะครับก็เป็นวัน ขึ้นเดือน เดือนพฤศจิกาเลยนะครับก็ซึ่งเป็นเดือนแรกเลย อันนี้เมื่อวานก็ไปเอาฟางมานะครับท่านผู้ชม ไปเอาฟางมา มีทั้ง ผักหวานด้วยเมล็ด แล้วก็ผักปลูกด้วยต้นนะครับ ผักหวานหวานด้วยเมล็ดก็คือ คะน้ากวางตุ้ง นะครับ ผักกาดแบ หรือผักกาดฮ่องเต้นะครับอะไรที่เราใช้เมล็ดหวานเนี่ยนะครับนี่ผมก็เตรียมร่องไว้หมดแล้วนะครับ ก็ปลูกนะครับตอนปลูกก็ อาจจะไม่เห็นนะครับท่านผู้ชมเนื่องจากไม่มีคนช่วยถ่ายนะครับผมก็ต้อง คอยรดน้ำ ตามตูดนะครับพอรดเสร็จก็ พอปลูกเสร็จเป็นล็อกๆไปก็ ต้องไล่รดน้ำตามเลยไม่งั้นเหี่ยวนะครับท่านผู้ชมนี่ผมก็วาง ระบบน้ำไว้หมดแล้วนะครับ ก็เย็นนี้ก็ปลูกนะครับก็เป็นวันขึ้นวันที่หนึ่งของเดือนมกราคมเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็คืออาชีพของการทำเกษตรนะครับท่านผู้ชมไม่ได้มีวันหยุดแต่เราก็ภูมิใจนะครับ ทำด้วย แรงด้วยกายนะครับ การทำเกษตรเนี่ยนะครับเราไม่ได้เป็นลูกจ้างใคร เจ้านายก็คือเรานะครับท่านผู้ชมน้องเกษตรกร ลูกจ้างก็คือเราไม่มีวันหยุดนอกจากเราจะหยุดเองนะครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกร ครับ นี่ก็ลมนะครับครึ้มๆนะครับไม่ทราบว่าฝนจะตกหรือมันจะครึ้มหนาวนะครับท่านผู้ชม มืดนี่ก็ลมนะครับให้ดูปลายไม้ไผ่ลมพัด วืดวืดนะครับ นี่ ผมก็วางระบบน้ำไว้เรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะติดตั้งสปริงเกอร์ตอนนี้ใช้สายยางรดก่อนนะครับท่านผู้ชม ผักเล็กอยู่เนี่ยนะครับเนี่ยผมใช้สายยาง รดไปก่อนนะครับ อันนี้ก็คือการปลูกพืชปลูกผักตามฤดูกาลนะครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกร